E I E I ป้าป้า
ป๊าป๊า
มาม่า มาม่า อ่ะ ตั้งขึ้นสิ
น้ำลายเต็มเลยว่ะ ใช้ผ้าน้ำลายเหรอสมัยนี้นะ ไหนนะเอาใส่เอาใส่
กออะไร กอไก่
เอาใส่จับใส่ถุงที่ลูก เนี่ยจับใส่งี้อ่ะ อ่ะ เอาจับเอาใส่เอาใส่กระป๋องลูกเอาใส่ป๋อง
ขอกลับแม่บ้านจากปากีนะฮะ
ทำอะไรโตขนาดนี้ถ่ายทำไมเนี่ย
ตัวเอง
จ๋า ฮะ อะไรมา
โดนหน้าหรอก ไม่เอา
ห้องล็อกไม่ใช่เหรอ
E I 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 E I.
ห้องล็อก